ตอนนี้เราจะมาตั้ง KPI ของขนส่งกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ KPI ขนส่งก็คือ KPI Transportation เขียนเป็นแผนภาพเช่นเคยนะครับ แล้วก็ลากเส้นโยงไปแบบนี้นะครับ KPI ขนส่งเราก็จะแยกออกเป็นหัวข้อหลัก Process ก็คือรับนะครับ รับก็คือ Pick up นั่นเองก็คือรับสินค้า รับแล้วก็แพ็คนะครับแพ็คแพ็คคือ rushing นะครับในขณะที่เราเอาของขึ้นรถนะครับ พูดถึงทางบกขึ้นรถนะครับ ก็จะมีการแพ็คในตู้นะครับในตู้ ต่อมาก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับก็คือ transport การขนย้ายนะครับ ระหว่างที่รถวิ่งออกเดินทางไปนะครับว่าจะถึงปลายทางนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของ ถึงปลายทางนะครับ ถึงปลายทางก็ระหว่างเดินทางแล้วก็ถึงปลายทางนะครับในเรื่องของการรับหรือว่า pick up เราก็จะใช้คำว่า pick up on time สั้นๆ นั่นหมายความว่าพนักงานขับรถ หรือเรียกสั้นๆว่าภครเนี่ยนะครับถ้าเราใช้ระบบ TMS นะครับก็จะมีการเช็คอินนะครับก็คือคีย์ข้อมูลเช็คอินโดยใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเช็คอินเพื่อเชื่อมกับระบบ TMS แล้วก็จะขึ้นเวลานะครับตามแผนก็คือจะมีแผนยกตัวอย่างเช่น แผน Pick up ก็คือรับสินค้าเวลา 9 โมงภครจะต้องมาภายใน 9 โมงหรือช้าไม่เกิน 15 นาที ถ้าเกินจากนั้นจะถือว่าเป็นการ delay หรือว่า Pick up delay ก็จะขึ้น record ในระบบ TMS นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อตรงนี้เราเอามาตั้งเป็น KPI ได้เลยก็คือ Pick up on time นะครับ แล้วก็ตรงข้ามกับเมื่อถึงปลายทางนะครับก็เรียกว่า Delivery on time Delivery on time ก็คือถึงนะครับส่งถึงปลายทางก็จะมีระยะเวลาที่รถไปถึง แล้วก็ลงสินค้าเสร็จนะครับภายในเวลาเท่าไหร่อย่างเช่น 1 ชั่วโมงลงเสร็จ รถก็ต้องออกจากจุดปลายทางนะครับ ภายในเวลาเท่าไหร่ก็จะมีแผนตรงนี้set up ไว้นะครับในระบบของ TMS ดังนั้นภครก็จะมีหน้าที่ในการเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์นะครับตามจุดต่างๆ ทั้ง Delivery on time นะครับแล้วก็ Pick up on time ก็จะขึ้น record ส่วนสาเหตุนะครับในเคสที่ delay หรือล่าช้าก็จะมาดูกันต่อไปว่าเกิดจากเคสอะไรนะครับแล้วก็ให้ระบุสาเหตุลงไปในระบบนะครับโดยมี controller หรือว่าผู้ที่ดูแลควบคุมนะครับคอยดูแลภครอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือ KPI ในส่วนของการแพ็คนะครับหรือการ rushing ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะต้องดูแลสินค้านะครับให้ no damage นะครับก็คือให้สินค้าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยปลอดภัยในระหว่างการเดินทางขนส่งนะครับรวมถึงการแพ็คตามมาตรฐาน ดังนั้นตรงนี้ก็จะตั้งเป็น KPI ได้เลยนะครับว่า product no damage นะครับ product no damage แล้วก็การเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่นะครับก็จะต้องปลอดภัยก็คือ zero accident ก็ตั้งเป็น KPI zero accident ตามไปด้วยในเรื่องของ no customer complaint หรือว่าเพิ่มความพึงพอใจให้ลูกค้าก็จะเป็น customer satisfaction นะครับ โอเค มาเข้าสู่เวอร์ชันภาษาอังกฤษกันต่อนะครับ Please tell me about the KPI in transportation. Answer. I would like to explain about KPI transportation. I separate about the process as pick up and transport and packing or rushing on truck and delivery to the customer. So first, for the pick up or receive product and the raw material, I set KPI pick up on time. And for delivery to customer, set KPI delivery on time 198, 95%. So for pick up on time about the 95%. Anyway, for the packing or rushing the product for protect the damage, so set up KPI product no damage or part no damage during delivery to customer. Anyway, for the transport, we set up the KPI for the zero accident or zero accident not over one case per month. These are for KPI. Anyway, another KPI about separate by truck. Example, truck maintenance 100%. For repair, we support truck go to repair maintenance 100%. And for the driver, driver checking alcohol 100%. And for the another case about the document, document return to the accounting or concern section 100%. We set up the one not over 3 day every item of the document. Anyway, for the packaging, we set up about the packaging return complete 100%.